One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะ ลงไปขุด ตรง หางปลานะครับตรงเชื่อมระหว่างหางเข้าหาตัวปลานะครับ มัน ตื้นเกินไปนะครับ จะขุดเพิ่มความลึก ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับมันจะ ตื้นนะครับอันนี้เจ้าของให้ลงไป ขุดนะครับให้ ตรงหางปลาตรงนั้นนะครับลึกแล้วให้น้ำเชื่อมกันนะครับ จะทำการลงนะครับ น้ำก็เยอะพอสมควรนะครับน้ำ ออกนะครับ ชิมดูแล้วนะครับน้ำตัวนี้ไม่เค็มนะครับ เมื่อกี้ใสมากนะครับแต่เมื่อกี้ไอ้ คน เขาลงไปดูความลึกของน้ำเมื่อกี้นะครับเลยทำให้น้ำมันขุ่นนะครับ ตอนแรกๆใสมากนะครับ จะให้อาจารย์เครื่องนะครับเจ้า Sunward SWE 210E นะครับตัวนี้ ลงไป หรือเขาเรียกว่าลงไปแก้งานนะครับให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ แก้งานตรงหางเมื่อกี้นะครับที่ผมพาดูเมื่อกี้ ให้ลึกกว่าเดิม เพื่อที่จะให้น้ำตรงลำตัวโลมากับหางนะครับ เข้าเชื่อมกันนะครับ ตัวนี้ อาจารย์เคืองก็ได้ทำการเปิด ตรงปลายหางตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำการ ลงมา ในบ่อปลาในบ่อส่วนของหางโลมานะครับ จะลงไปแก้2จุดนะครับคือส่วนหางกับส่วนหางกับส่วนหลังนะครับ มาดูเตรียมรับชมความหวาดเสียวไปพร้อมกันเลยนะครับ สมัยผมเป็นช่างคุมงานหนองนะครับงานหนองใหญ่ๆ ลงแก้งานระดับ น้ำมีแต่ออกเยอะๆเลยนะครับแม็คโครลงไปมิดแท็กมิดอะไรก็ลงมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะ ประมาณน้ำน่าจะประมาณแท็กนะครับ พอลงได้อยู่นะครับตัวนี้ ลงไปแล้วนะครับตัวนี้ น้ำก็ประมาณอยู่ที่ 60-70 เซนนะครับ ถือว่ามันก็ไม่ค่อยลึกนะครับ โอ้ นี่นะครับลงไปแก้งานนะครับ เพิ่มความลึกส่วนของหางเชื่อมกับลำตัวนะครับ นี่ครับแก้ตรงนี้แหละนะครับจุดหนึ่งแล้วก็จุดสองคือตรงหลังปลานะครับ นะ แต่ประโดรนายบ้านสเกลมือทางนองแกโค้งอ้อยมนราวนา อันนี้ก็ต้องเปิดแล้วก็ข้ามไปฝั่งลำตัวด้วยนะครับ โอ้นี่นะครับ โอ้ถึงเครื่องเลยนะครับน้ำ อันตรายหน่อยนะครับตัวนี้
นี่ตัวใหม่มันจะถูก รู้จะเป็นแบบนี่เป็น ญี่ปุ่นกว่าไหนนี่ญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่นเจแปน
ญี่ปุ่นไม่แต่ก่อน 4 ล้าน 7นี่มันเกียร์
โอ้นี่ก็จะทำงานลงไปฝั่งนั้นแล้วนะครับเฮ้ยมึงนะ
ตัวนี้รับจีน
บะแกอนุบายโดรน
ครับตัวนี้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ครับ ตกแต่งทางไว้เฉยๆ ตัววิ่งมาไม่ถึง เองเฮ้ยอันนี้อ้น เดี๋ยวให้
อันนี้ก็เริ่มทำการแก้แล้วนะครับอันนี้ก็ เริ่มเปิด ให้ลึกนะครับ เปิดให้ลึกให้น้ำเชื่อมกันนะครับระหว่างตัวปลาโลมากับหางนะครับให้เชื่อมกัน ตอนนี้ก็ โยนดินนะครับโยนดินไว้ตรงเบิม ดินมันเยอะนะครับ ละลายในน้ำไม่ได้นะครับต้องโยนขึ้นบน ถ้าเบะสมัยแต่ตื้อนี่พอได้ เบะสมัยแต่ตื้อนี่พอได้ เนาะ แต่ตื้อนู่นก็ปวดยัง50 เซนนะ
นี่ภาษาของมันเลยแบบนี้ เรื่องพ่อ
โอเค บะเวคาปุ๊บเวียเมนได้เวเคลียหมดตามเลยเบิ่มบักตัวเลย
ถ้าบักแล้วเป็นนี่กันนะ
เมื่อกี้น้ำอย่างใสนะครับ แม็คโครลงนะครับก็ทำให้ขุ่น
ลาว
ประมาณ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็ใสคืนนะครับเพราะน้ำมันออกตลอด
ผมใส่ อังกฤษจากที่ ซื้อลายมาวิ่ง จากที่จะซื้อลายมาวิ่ง ทำเด็ดแล้ว เป็นเทียม เป็นผ่าน
นี่ก็เริ่มทำการขยับไปเรื่อยๆนะครับ ขุดลึกลงไปจากเดิมประมาณ 70-80 เซนนะครับ ไม่ถึงเมตรนะครับ ปัจจัยของเจ้าของนะครับ ก็เพื่อที่จะให้เชื่อมกันนะครับ เพื่อที่จะทำสะพานลอยนะครับ สะพานลอยจากนี้ไปเกาะตรงนั้นนะครับ ส่วนเกาะตรงนั้นเขาจะสร้างเป็นงานอาคารนะครับ งานบ้านนะครับ ปลูกบ้าน
ดู
นะข้างเลยได้คืนได้ นู่นเลย ครับตอนนี้ก็ได้เปิดน้ำจากส่วนหางนะครับ ลงไป ส่วนลำตัวของเจ้าโลมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดของ สะพานลอยนะครับ จะทำเป็นสะพานลอยข้าม น้ำไปนะครับ ไปที่อีกฝั่งคือเกาะ ไว้สร้างบ้านนะครับ ที่พักอาศัย
นอนได้
ผมนะ
หมดเลย
มันเลยได้เพื่อน้ำมันต่างระดับ ต่างกัน 50-60 เซนแล้ว
เราเรียกอยู่ที่กัน อยู่เสื้อ เพราะมันเลี้ยงรถนี่กันต้าเนาะ นี่ตัว ไปครั้งเรื่องเรา
ตอนนี้ก็เจ้า ซันเวิร์ดนะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำให้เจ้าของนะครับ <laughs> ระหว่างรอน้ำ ไหลไปฝั่งนั้นนะครับ ก็ อาบน้ำรอนะครับ ก็จะเปิดให้มันไหลแรงแล้วนะครับ น้ำส่วนหางน่าจะลดไปเยอะนะครับเพราะมันต่างระดับจากลำตัวนะครับ น้ำใสๆนะครับแม็คโครลง ตอนนี้ก็ขุ่นหมดแล้ว ดูจากสภาพน้ำตัวนี้แล้วนะครับน่าจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับจะกลับมาใส เหมือนเดิมนะครับน้ำไม่เค็มนะครับ น้ำบาดาลที่อยู่ในสวนของแปลงตัวนี้นะครับน้ำบาดาลเจาะลึกนะครับน้ำเค็มมากแต่น้ำตัวนี้ผมนึกว่าจะเค็มนะครับ ชิมดูแล้ว ไม่เค็มนะครับ ถือว่าดีนะครับปลูกพืชผักปลูกต้นไม้รดน้ำมันก็จะดีนะครับเพราะมันไม่ใช่น้ำเค็มนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็ได้ เปิด น้ำนะครับให้จากหางไหลไปทางลำตัวแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอัน เสร็จแล้วนะครับ จากหน้างานตอนแรกผมก็ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะครับว่ามันตรงนี้มันจะ ตื้นนะครับระหว่างตัวลำตัวกับหางเชื่อมมาหากันนะครับแล้วก็ เจ้าของให้เปิดให้ลึกเท่ากันนะครับให้เชื่อมกัน อันนี้ก็ได้ เปิดส่วนหางให้เชื่อมกันแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำขุ่นมากนะครับ ก่อนแม็คโครจะลงน้ำใสมากนะครับเดี๋ยว ผมจะรอดูนะครับประมาณใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงกี่วันนะครับน้ำจะกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ มันก็น่าจะไม่นานนะครับเพราะมันข้างล่างมันเป็นดินแข็งนะครับ นี่ก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็แม็คโครจะขึ้นแล้วนะครับ มาดูทักษะการขึ้นของอาจารย์เคิงเรานะครับ โอ้ แกจะเอาบุงกีนะครับแทงให้ลึก ให้หายไปกับ กองดินเลยนะครับให้จมไปกับดินแล้วก็เพื่อที่จะล็อก กันพลาดนะครับ กันถ้าเราจิ้มไม่ค่อยลึกเผื่อ ดินมันพังแล้วเอาไม่อยู่รถอาจจะหงายหลังได้นะครับอันนี้ก็แกก็เอาให้สุดบุงกีเลยนะครับ เพื่อที่จะลดการอันตรายนะครับ อันนี้ก็ ทำการ แก้งานเปิดหางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมีภาพมุมสูงส่งงาน 100% ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ พาพี่น้องนะครับมาชม รถ เจ้า Sunbird SWE 210E นะครับตัวนี้ลงสระน้ำเจ้าโลมานะครับ เพื่อที่ไป จะลงไปแก้หน้างานนะครับแก้ตรงหางนะครับ ทำให้ระดับมันลึกเท่ากับลำตัว เพื่อที่จะทำ สะพานข้ามไปเกาะอีกฝั่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่งก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมหรือ การขุดเกี่ยวกับการขุดโคกหนองนางานหนองนะครับให้ชมกันเรื่อยๆนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นัยแม็คโครซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม